เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาบอกว่า ศาลยกฟ้อง เพราะว่าเป็นคดีประมาทไม่ใช่คดีฆาตกรรม คุณลุงอัจอย่าเข้าใจผิดนะคะ มาศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อน ที่จะพูดทำให้ประชาชนหลงเชื่อ ไปในทิศทางที่มันไม่ถูกต้องนะคะ ใช่ค่ะสามปีที่ผ่านมาน่าจะพูดพอแล้วนะคุณลุงเขาอยากจะพูดอะไรให้เขาพูดเลย พูดเก่งอะไรเก่งก็พูดต่อไปค่ะ อย่าอย่าทำอะไรเลยค่ะ ไม่ไม่เกิดประโยชน์
แล้วถ้าเขาไม่หยุดอะคะ
ก็พูดต่อไปค่ะ เรื่องเรื่องของเขาก็ เอาเป็นว่าแนะนำนะคะอาจารย์ปานเทพ แนะนำว่า ไม่ต้องไปรอเตรียมจำลองจำลองหาแสงสีเสียงนั่นนนี่หรอกค่ะ เตรียมคำขอโทษ หรือเตรียมการรับผิดชอบต่อสังคมที่ออกมาโกหกเขาได้สี่ห้าเดือนอ่ะ แล้วก็รับผิดชอบต่อ คำพูดที่กล่าวหาให้พวกเราเสียหายอะค่ะเราไม่ต้องห่วงนะที่บอกว่า เออคุณพูดเนี่ย คุณมั่นใจว่าไม่หมิ่นประมาท ไม่ต้องห่วงอย่ามั่นค่ะ นะคะ เพราะว่าเท่าที่ฉันตั้งแต่ฉันฟ้องหมิ่นประมาทมาเนี่ย ฉันก็ยังไม่เคยแพ้นะคะฉันก็ยังไม่เคยแพ้นะคะ
ถึงแม้ว่าหลายวันที่ผ่านมาดูท่าเหมือนกับทีมคนบนเรือจะเป็นผู้ชนะ ภายหลังศาลได้ยกฟ้องคดีประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย กระแสของแตงโมนิดาก็กลับมาอีกครั้ง แต่งานนี้ผลการตัดสินของศาลไม่ได้ทำให้ทีมรื้อคดีหวาดหวั่นหรือหวั่นไหวแต่อย่างใด ทุกคนล้วนมั่นใจในจุดยืนของตัวเอง และพร้อมกันออกมาด่าหน้าสวนกลับชนิดที่ว่ามั่นใจดีว่ากำลังทำอะไรอยู่ และรู้ว่าอะไรมันกำลังจะเกิดขึ้น ส่วนคนที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับคนบนเรือมาตลอดสามปี คงต้องยกให้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานศูนย์ช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ที่ตามจิกตามกัดตามค้นหาความจริงอย่างลำพังมาโดยตลอด และตัวเขาเองก็ได้เสียเงินหลายล้านไปกับการสู้คดี โดยไม่ได้หวั่นเกรงว่าบทสรุปสุดท้ายจะเป็นอย่างไร ล่าสุดนายอัจฉริยะได้ออกมาให้สัมภาษณ์อย่างมั่นอกมั่นใจ ฝากไปถึงคนบนเรือโดยเฉพาะแซน ที่เหมือนจะเป็นปากเป็นเสียงคนเดียว และคอยตอบโต้กับทีมรื้อคดีมาตลอด ล่าสุดได้พูดจาเย้ยหยัน นอกจากจะฝากถึงอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์แบบตรงตัวแล้ว ก็ยังฝากย้อนกลับมายังนายอัจฉริยะ เรียกได้ว่างานนี้ตาต่อตาฟันต่อฟัน แซนสุดมั่น ไม่คิดจะถอยแม้แต่ก้าวเดียว ผมทำงานร่วมกับ ดี เอส ไอ มาเคสนี้คดีแตงโม เขาเห็นเหมือนกับผมตอนนี้เขาไม่ต้องพิสูจน์อะไรมากแค่พิสูจน์ว่าแตงโมอยู่บนเรือไหมถ้าไม่ได้อยู่บนเรือแล้วภาพมีการตัดต่อทุกอย่างก็จบครับไม่จำเป็นต้องเห็นว่ามีใครกรีดขาหรือมีใครเอามีดไปแทงเพราะว่ามันเป็นฆาตกรรมถ้าแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือแล้วแตงโมจะไปตกท้ายเรือได้อย่างไรนี่คือเรื่องง่ายๆถ้าพิสูจน์ได้ว่าแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือไอ้ที่มีสืบกันมาในศาลก็ติดคุกกันทั้งคณะแต่ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่อยู่ในศาลนนทบุรีพบผมก็ติดคุกกันทั้งคณะอันนี้ถือว่าเดิมพันชีวิตกันเพราะว่าผมมีศาลอาญาเป็นแบงก์การันตีเพราะก็มีการพิสูจน์ความจริงแล้วว่าน้องแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือน้องแตงโมบาดแผลไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือแต่ในคำพิพากษาศาลนนทบุรีตามคำฟ้องของอัยการบอกว่าน้องแตงโมตกท้ายเรือเพราะไปปัสสาวะท้ายเรือตามคำพูดของนายแซนดังนั้นเดาระหว่างชุดนี้และชุดนี้มันต้องมีข้างใดข้างหนึ่งติดคุกทั้งคณะเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าน้องแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือจริงตามคำฟ้องของอัยการจริงแล้วจะไปจ่ายเงินให้แม่แตงโมทำไมตั้งหลายล้านปอกับโรเบิร์ตไปจ่ายเงินให้แม่แตงโมทำไมตั้งหลายล้านถ้าไม่ได้ผิดไหนจะเอาแบบที่แซนไม่ต้องคึกนะใจเย็นๆแล้วมานั่งกับผมตัวตัวผมไม่ต้องมีคนอื่นเลยเอาไหมดีเบตกันตัวต่อตัวแต่ไม่ต้องเอาทนายมาด้วยนะมาแค่ตัวเองถ้าเป็นแบบนี้ผมพร้อมดีเบตเลยแซนก็เอาหลักฐานของแซนมาแล้วมาหักล้างกันด้วยเหตุและผลไม่ต้องมาแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดเพราะผมไม่อยากฟังมันปวดหัวช่วยเอาเหตุและผลมาหักล้างกันด้วยคำพิพากษาแต่ห้ามมีการฟ้องร้องกันนะให้ตุ๋ยเตรียมเอกสารให้แซนก็ได้เราจะเปิดหลักฐานกันแบบห้ามฟ้องร้องกันให้จบในรายการแล้วก็เลิกกันให้ประชาชนเป็นคนตัดสินอันนี้ผมท้าเลยไม่ต้องมานั่งพูดอะไรกันผ่านสื่อหรอกเอามานั่งดีเบตกันตัวต่อตัวแล้วให้คนทั้งประเทศเป็นกรรมการเอาเฉพาะแซนนะแซนต้องยอมรับในสิ่งที่ผมเปิดและคุณร้องขอมาผมจะเปิดให้ทุกคนเห็นแต่ต้องห้ามมีการฟ้องร้องและต้องทำสัญญากันก่อนออกรายการว่าการใดก็ตามที่ทั้งสองคนมาดีเบตให้ประชาชนเห็นในคดีแตงโมจะไม่มีการฟ้องร้องทั้งคดีอาญาและคดีแพ่งทุกกรณีเอาไหมถ้าเอาก็พร้อมเจอทุกเวลารายการไหนก็ได้ทั่วไทยผมว่าประชาชนได้ประโยชน์นะเพราะอยากให้แซนเห็นของจริงสักทีบางครั้งผมสงสารเขานะแต่บางทีก็น่าสมเพชบางทีมันก็น่าหมั่นไส้ ที่แซนออกมาพูดว่าลุงอัจหาข้อมูลดีๆก่อนสามปีที่ผ่านมาน่าจะพูดพอแล้วนะทำให้เก่งเหมือนที่พูดบ้างน่าจะดีเรื่องนี้ผมพูดตรงๆที่ผมมาทำไม่งั้นผมจะชนะตำรวจได้อย่างไรตั้งยี่สิบเอ็ดนายผมไม่อยากเอ่ยว่ามีผู้ใหญ่คนหนึ่งมาขอผมแลกคดีโดยให้เหตุผลที่ว่าให้มันจบได้ไหมเดี๋ยวมันจะแตกไปเบิกความเท็จกันอีกผมพูดตรงๆว่าคนที่มาขอผมท่านเป็นผู้ใหญ่ ท่านต้องยึดหลักกฎหมายไม่ใช่เอาคดีมาแลกเปลี่ยน ผิดต้องว่าตามกฎหมาย ผมผิดคุณต้องลงโทษ หรือถ้าเขาผิดก็ต้องลงโทษตามกฎหมาย เพราะว่าบุคคลท่านนี้มีผลต่อกระบวนการยุติธรรมอย่างร้ายแรง ที่ท่านมาขอผมคนอื่นไม่เคยรู้ แต่ผมก็ไม่เคยให้ เพราะผมเชื่อว่าถ้าผมผิด ผมก็พร้อมเข้าคุกตลอดเวลา เรื่องนี้มันต้องมีติดคุกทั้งคณะไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่ง เพราะตอนนี้มันมีสองศาลไม่ตรงกันแล้ว เมื่อไม่ตรงกันมันก็ต้องพิสูจน์ความจริงกันแล้ว ทีนี้มันก็ต้องมีฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ไม่ผมก็ต้องเขาติดคุกกันทั้งคณะ สำหรับการดีเบตกับแซน ต้องทำคอนแทคก่อนเลยล่วงหน้า แล้วผมจะเอาหลักฐานเด็ดที่แซนอยากได้ มาเปิดให้คนทั้งประเทศได้เห็น
รู้สึกนี้เลย
รู้สึกก็เออดีใจค่ะ เพราะว่ากระบวนการยุติธรรมก็ยุติธรรมแบบสมชื่อค่ะ ใช่
ยิ้มได้เต็มที่
ดิฉันก็ยิ้มเต็มที่มาตลอดอยู่แล้วนะคะ
กังวลไหมคะที่ทางแม่แตงโมอาจจะยื่นอุทธรณ์นะคะ
ใช่ ไม่ค่ะ ก็เราก็ทำหน้าที่ของเราไป ถ้าเกิดท่านยื่นเราก็สู้ อ๋อ ก็มีบอกว่าคิดถึงแล้วก็กอดกันค่ะ
คุณแม่ได้พูดอะไรด้วยไหม
พูดค่ะ คุณคุณแม่เดินมาพูดจำไม่ได้คุณแม่พูดอะไรนะพี่ตุ๋ย
จำไม่ได้
<laughs> จำไม่ใช
มัวแต่ตื่นเต้นผลคำพิพาก่ษา
คุยกันยาวไหมคะ หรือว่าแบบทักทาย
อืมไม่ยาวค่ะ
อืม มีอะไรตอนนี้ที่แบบอยากบอกกับใครก็ได้ หรือว่าอยากจะพูดอะไรบ้างคะเชิญค่ะ
อ๋อมีค่ะ ก็ เอ่อ ตอนนี้ก็รอชม รอติดตามคอนเทนต์ของบ้านพระอาทิตย์อยู่นะคะ ว่าเขาจะไปในทิศทางไหนต่อ เพราะว่าวันนี้ที่ศาลยกฟ้องอะค่ะ ศาลท่านก็ เอ่อ ชี้แจงถึงเหตุผลว่าอะไรคือสาเหตุทำไมถึงยกฟ้องละเอียดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาบอกว่าศาลยกฟ้อง เพราะว่าเป็นคดีประมาทไม่ใช่คดีฆาตกรรม คุณลุงอัจอย่าเข้าใจผิดนะคะ มาศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อนที่จะพูดทำให้ประชาชนหลงเชื่อไปในทิศทางที่มันไม่ถูกต้องนะคะ ใช่ค่ะ สามปีที่ผ่านมาน่าจะพูดพอแล้วนะคุณลุงค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้หรือเมื่อวานนี้ทางคุณปานเทพเองก็บอกว่าต่อให้วันนี้ผลออกมาเป็นยังไง แต่ว่าทางนั้นเขายังเดินหน้ากันต่อนะคะ
เดินต่อไปไหนอะคะ ก็ที่ผ่านมาก็เห็นเดินเราได้อะไรไหมอะคะ พูดเก่งทำให้เก่งให้ได้อย่างพูดก็ดีค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรพวกเราไม่ได้เลยนี่คะนะคะ ค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับคนไทยทั้งประเทศบ้างไหมคะ
อ่าไม่มีแล้วค่ะ บอกมาสามปีแล้วค่ะ
ถามทางทนายหน่อยค่ะว่าวันนี้โดย
วันนี้เหมือนเป็นการปลดล็อกในใจเราด้วยไหมคะ
ปลดล็อกในใจ
เหมือนแบบที่ผ่านมาเราก็รอคอยคำตัดสินของศาลมา
ก็นิดนึงค่ะ ไม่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 ใช่ point point หลัก ค่ะ ที่ point หลัก
ค่ะ
ๆ เลยก็คือรอรอติดตามคอนเทนต์ว่าเขาจะไปทางไหนต่อบ้านพระอาทิตย์อะค่ะ อันนี้คือมีปัญหากับซันมาประมาณสี่ห้าเดือนแล้วเนอะพี่ตุ๋ย
อืม
บอกบอกตรงๆว่ารำคาญค่ะ
อืม
ใช่จะบอกว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเลย มันก็โกหกอะเนาะคือมีคนออกมากล่าวหาเราพูดเท็จเกี่ยวกับเรา ไม่มีใครไม่มีใครชอบหรอกค่ะ ใช่ แต่ก็ เขาอย่างว่าแหละเขาเป็นสื่อมวลชนมีทักษะด้านการพูดไม่แปลก แต่ทำให้ได้บ้างก็ดีอะค่ะ
หมายถึงว่าจะฟ้องกลับหรือว่าทำอะไรกับใครเพิ่มไหมคะ
ไม่แล้วค่ะ มาศาลจบได้ก็เนาะพี่ตุ๋ยเนาะเหนื่อย
ต้องต้องดูก่อนครับว่าจบไหมยุติไหมความเสียหายเกิดขึ้นต่อเนื่องไหมนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วสิทธิ์มันมีอยู่
เห็นทางคุณแม่บอกว่าจะขออุทธรณ์
ครับ
แล้วแต่เลยค่ะ ถ้าคุณแม่เห็นสมควรก็ แล้วแต่ท่านค่ะ
พอพอจะจำได้หรือยังคะว่าตอนคุณแม่สื่อสารอะไรมาบ้างเมื่อกี้เผื่อ
แต่
อืมจำไม่ได้เลยก็แค่กอดกันแล้วบอกคิดถึงแค่นั้นแหละค่ะ
นึกออก
ไม่ได้มีอะไร
ใครใครบอกคิดถึงคุณแม่
ท่านบอกค่ะ
แต่คอนเทนต์ของบ้านพระอาทิตย์ที่ผ่านมาในช่วง สี่ห้า เดือนนี้ยังไม่มีแผนที่จะฟ้องกลับใช่ไหมคะ
อืม ไม่อยากไม่อยากจะยุ่งอะไรขนาดนั้น เพราะว่าสุดท้ายเราก็ ทำอะไรพวกเราไม่ได้อะเนาะเขาอยากจะพูดอะไรให้เขาพูดเลย พูดเก่งอะไรเก่งก็พูดต่อไปค่ะ อย่าอย่าทำอะไรเลยค่ะ ไม่ไม่เกิดประโยชน์
แล้วถ้าเขาไม่หยุดอะคะ
ก็พูดต่อไปค่ะ เรื่องเรื่องของเขา
ก็อย่างที่บอกครับถ้าไม่หยุดความเสียหายเกิดก็เดี๋ยวมาพิจารณาดู
ส่วน
นะครับ
ส่วนทนายในในในรายละเอียดส่วนหนึ่งของอ่าตุลาการเนี่ยระบุว่า มันไม่มีพยานหลักฐานที่เห็นเหตุการณ์บนเรือเลยเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกคลายใจหรือว่าคลายกังวลในการต่อสู้ชั้นอุทธรณ์ไหม
ต้องต้องใช้คำนี้ครับที่ศาลท่านวินิจฉัยเนี่ยก็คือว่าไม่มีประจักษ์พยานที่รู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับแต่ท่านวินิจฉัยจากพยานแวดล้อมที่น่าเชื่อถือนะครับน่าจะเป็นกรณีนั้นครับ
แสดงว่าในการชั้นอุทธรณ์เนี่ยก็ไม่ได้หนักใจ
ก็ ไม่ไม่ไม่ได้หนักใจเพราะว่าเป็นขั้นตอนเป็นกระบวนการครับ
อืมตรงนี้ก็ถือถือว่าในส่วนของหลักฐานที่ว่าจะมีใหม่หรือไม่อย่างไรเนี่ย
อืม
น่าจะ
เชื่อว่าไม่น่ามีใหม่ครับเพราะว่าท่านวินิจฉัยไว้ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับคำพิพากษาละเอียดมากท่านใช้เวลาอ่านเนี่ยสองชั่วโมงครึ่งนะครับ ละเอียดมากพูดง่ายๆว่าปิดทุกประเด็นที่เป็นข้อสงสัยต้องบอกแบบนี้เลยครับ
ก็ เอาเป็นว่าแนะนำนะคะอาจารย์ปานเทพ แนะนำว่า ไม่ต้องไปรอเตรียมจำลองจำลองหาแสงสีเสียงนั่นนนี่หรอกค่ะ เตรียมคำขอโทษหรือเตรียมการรับผิดชอบต่อสังคมที่ออกมาโกหกเขาได้สี่ห้าเดือนอ่ะ แล้วก็รับผิดชอบต่อ คำพูดที่กล่าวหาให้พวกเราเสียหายอะค่ะเราไม่ต้องห่วงนะที่บอกว่า เออคุณพูดเนี่ยคุณมั่นใจว่าไม่หมิ่นประมาท ไม่ต้องห่วงอย่ามั่นค่ะ นะคะ เพราะว่าเท่าที่ฉันตั้งแต่ฉันฟ้องหมิ่นประมาทมาเนี่ย ฉันก็ยังไม่เคยแพ้นะคะ นะคะ คือวันนี้ฉันก็อยากจะบอกว่าฉันดีใจมากที่แบบ ผลออกมายุติธรรมจริงๆเพราะว่ากระบวนการยุติธรรมเขาก็ มีขั้นมีตอน
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ